สวัสดีครับเยียคนเดิมนะครับเนาะวันนี้ เยียคนเดิมมาอยู่ที่สวนยางนะครับ มาใส่ปุ๋ยครับเนาะ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ฝนตกก็เลยวันนี้เหมาะสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับก็เลย มาใส่ปุ๋ยในสวนยางครับ เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปดู ยางต้นยางกันครับ ว่ากรีดกันยังไงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนยางผมนะครับ มีประมาณ เก้าร้อยต้น เปิดได้ประมาณ เจ็ดร้อยต้นนะครับที่เปิดกรีดนะครับ พื้นที่ก็จะเป็นที่ ชันนะครับเนาะ เป็นพื้นที่ ลาด ชันนะ ชันมากเลยนะครับ เป็น เขานะครับเนาะ อันนี้เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานครับ หน้ายางก็จะ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะกรีดได้เหมือนเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น มีดแรกนะครับ ที่ขายไปแล้วกรีดได้มีดแรก ได้ประมาณนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ไม่รู้ของเพื่อนๆได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า แต่ของผมเพิ่งเปิดใหม่ก็เลย น้ำยางได้แค่นี้นะครับเนาะ ผมก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับ ข้างล่างนู้นนะครับก็จะเป็น ในเส้นถนนหนทางมานะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับเนาะ เส้นขาวๆขึ้น มานี้นะครับก็จะเป็น เส้นถนน มาจากข้างล่างนู้นนะครับ อันนี้ผมก็จะอยู่ ข้างบน นะครับเนาะ อันนี้พื้นที่ผมก็เมื่อก่อนนี้ก็ไม่มี ผมไม่มี เอ่อที่ เอ่อที่ราบนะครับ ไม่มีที่ดีนะครับเนาะก็เลย มี ที่อยู่บนดอยตรงนี้นะ ชันจะชันไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็เหมาะสำหรับการปลูกยางครับเนาะ คิดว่าใส่แล้วใส่ปุ๋ยแล้วนะครับน้ำยางก็จะ ดีขึ้นนะครับ คิดคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยมาใส่ปุ๋ยก่อนนะครับเนาะ อันนี้ผมก็ ปีหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยสองครั้งนะครับ ใส่ครั้งหนึ่งก็ จะประมาณ หกเจ็ดกระสอบนะครับเนาะ ดี อยากจะใส่เยอะแต่ว่างบประมาณ งบประมาณก็จะ ไม่ค่อยพอนะครับ ก็เลย ใส่แค่ ใส่แค่หกเจ็ดกระสอบเองนะครับ เราใส่น้อยๆแต่ว่า เรา ใส่บ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า คนเรา ต้นทุนไม่เท่ากันนะครับ เราก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อันนี้ก็ที่จริง ก็ประมาณสิบกระสอบก็ โอเคอยู่นะครับ แต่ปีครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งใส่สองครั้งนะครับ ก็แค่นี้ก็ โอเคแล้วนะครับ เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานนะครับถ้า เปิด ถ้ากรีดได้อีกหน่อยก็จะใส่ปุ๋ย เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้น เราก็จะใส่ปุ๋ย ตาม ระยะเวลาที่เรากรีด ถ้าเรากรีด เป็นเวลามานาน หลายปีแล้วก็ ใส่เพิ่มขึ้นอีกหน่อยก็ก็ได้ครับ เพื่อบำรุงให้ต้นยางเรา สมบูรณ์ครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีงบน้อยก็ใส่น้อย แต่ใส่ บ่อยๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยหมดแล้วนะครับ เหนื่อยมากเลย ต่อจากนี้นะครับเราใส่ปุ๋ยหมดแล้วนะครับเราก็ จะมากรีดดูเนาะ หลังจากใส่ปุ๋ยหมดอาทิตย์หนึ่งนะครับเราจะมากรีดดูว่า น้ำยางจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ เพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับช่องเยียเยียคนเดิมนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะมากรีดดูว่าหลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยหมดนะครับ น้ำยางจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ